มื้อนี้ทำทรงอากาศดีจ้ะพี่น้อง นภาก็เลยว่าสิพาไปขุดกล้วยซั่นเด้จ้ะ สิพาไปขุดหน่อกล้วยฟลอริดาเนาะจ้ะเนาะ ป่ะพี่น้อง ป่ะไปขุดนำกันจ้ะ ก่อนฝนสิตกมาก่อนเนาะ หลังจากขุดมาแล้วจ้ะพี่น้อง ฟ้าวบักอย่างคักเด้จ้ะ <laughs> ฝนก็ โอ้ย เทิงฝนเทิงฟ้าเนาะจ้ะเนาะ มาลืดทืดเท้ามาจ้ะ ฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮามาปลูกกันเนาะจ้ะ มื้อนี้นะ เดี๋ยวนภาสิมาชำลงไว้ในกระถางไว้เนาะจ้ะ บักสูงเด้จ้ะ สูงประมาณท่วมหัวบุญนภาพุ้นละจ้ะ สูงหลายเนาะ สูงหลายจ้ะ สูงกว่ากล้วยตานีที่นภาปลูกไว้อีกต่างหาก <laughs> ถ้าท่านใดสนใจแล้วทักมาเด้อจ้ะเด้อ สำหรับฟลอริดาต้นนี้จ้ะ นภาขุดมาสองต้นเลยจ้ะ นภาขุดมาทั้งสองต้นเลยจ้ะ นภาสิมาเฮ็ดตั้งเป็นแม่พันธุ์ต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วนภาก็สิแบ่งปันเพื่อนๆต้นหนึ่งจ้ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ฝนก็ทำท่าไคแหน่จ้ะพี่น้อง นภาฮอดเฮือนก่อนเนาะจ้ะเนาะ คันแม่นซั่นละฝนตกฮำอยู่ป่ากล้วยพุ้นแหล้ว อยู่ดงกล้วยพุ้นแหล้วจ้ะ สำหรับการชำเนาะจ้ะเนาะ นภาก็บ่ได้มีอิหยังมากมายจ้ะ นภาก็ใส่สตั๊กเกิลจีจ้ะ แล้วก็อิหยังก็น้ำยาเร่งรากจ้ะ แช่ไว้แปดๆไว้แล้วเนาะจ้ะ 15-20 นาที นภาแช่ไว้แล้วจ้ะ หลังจากนั้นนภาก็จะมาโคเลโคเลดินใส่กันจ้ะ ใบก้ามปูเด้อจ้ะ นภาสิเน้นใบก้ามปูจ้ะมื้อนี้ ใบก้ามปู แล้วก็สตั๊กเกิลจี แล้วก็น้ำยาเร่งรากเท่านั้นล่ะจ้ะ ที่นภาใส่ไปมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะจ้ะ โอ้ ฝนมาแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนมาแล้ว
ฝนตก
ฝน ฝนพี่น้อง
จริง ฝนตก ฝนตก มาแล้ว ฝนตก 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 เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วลูก เข้าบ้านแล้ว ฝนตกแล้ว เอา พายุมาแล้วพี่น้อง ฝนตก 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 โทรศัพท์เปียก โทรศัพท์เปียก ว้าย บักขี้กากเอ้ย ฝนตก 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 อ้าย ฝนตก ฝนตก เปียก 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 เปียก
เกือบบ่แล้วพี่น้อง ปลูกก็ได้ <laughs> ฝนตกพี่น้อง ฝนตกฮำ ฝนตกฮำเกือบบ่แล้วจ้ะ หลังจากที่นภาปลูกแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ นภาก็มาแช่น้ำแปดๆไว้นี่เนาะจ้ะ จัก 14-15 นาทีเนาะจ้ะ หรือว่า 20 นาทีก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันหยังบ่ เพราะว่าให้ใบก้ามปู หรือว่าให้พวกสตั๊กเกิลจี พวกอิหยังเพิ่นซึมเนาะจ้ะเนาะ ยาเร่งรากอิหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะ ที่นภาใส่ลงไปจ้ะ นภาก็สิให้เพิ่นแบบรดน้ำเต็มที่เลยจ้ะ 15 ถึง 20 นาทีเนาะ นภาก็จะแช่แปดๆไว้แนวนี้แหละค่ะ